อะไรอ่ะ
อ่าสวัสดีฮะมาพบกับ
อ่ะ
Katori kyoma อีกแล้วนะนี่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะ อ่ะแนะนำตัว
อ่าสวัสดีครับ ชื่อ <laughs> ชื่อเรียกยาวเลย
ต้องให้ผมอธิบายให้ไหม
ชื่ออายาเออทำไมต้องพูดชื่อวะ
อ่า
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 Ayasaka mikifredrock channel เองฮะ แปะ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  วันนี้มาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's แฮดนสวัสดีครับโอ้ยไม่ใช่ละอันนั้นเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ
Five Nights at Freddy's ทาดา ทาดา
เพื่อเป็นการไม่เสียและไม่เสียการรับชม
What the fuck จะเอาอย่างไง
เขาบอกอะเขาบอกว่าเรารู้แล้วว่าเขาบอกอะไรเราไม่ต้องอ่านละ
ผมจะไม่เสียบหูฟัง
ตอบแชทโมโนกิอะ
ครับผม เป็นคืบเลยอะ ยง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 
<laughs> งับงับงับ
ฮัลโหล <laughs> เป็นเทนโล
งับ
ตอนนี้เราอยู่ในคืน
ฮัลโหลโฟนกายอยู่ไหนอะอยู่ในท้องหุ่นเป้าหรืออยู่ไง
อยู่ในท้องอยู่ในท้องพับเพิลกายฮะ
ฮะฮะ
พับเพิลพับเพิลกายเขาหิวขนมปังจนเขาเห็นเห็นโฟนไก่เป็นไอ้นี่
กิน กินโฟนกลายเป็น โฟนไก่ด้วย
โฟนไก่เป็นขนมปังฮะ
โฟนไก่ โฟนไก่ด้วยนะ อานาก็ ดูท่าแล้ว คืนแรกก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กันแบบชิลๆสบายๆเราคือ
สามเดี๋ยวแม่งก็เจอเฟรดดี้
เราคือยามิกินั่นเอง กับยามเคียวมะ นะเราจะหันไปหันมา เราจะอึบจึบจึบ
มันบีบไม่ได้หรอคะพี่
ได้เนี่ยแหละ เราต้องได้เออเออ
เขามีความพยายามสูง
ที่เขาเรียกว่าต่อยหน้าเปล่าวะ
ไม่ใช่ อ่านะฮะต่อเลยดีกว่าเนาะ
อ่าวันดีสิ ไหน มาดิ
ฟ็อกซี่เปิดบ้านแค่นิดเดียวเอง
เข้ามาเข้ามาหาฉันหน่อยได้ไหม
เออ
ร้องเพลงอะไรวะ
ถ้าจะขนาดนั้นนะ
อ่ะ เออ นะฮะ
ที่สองเลย
เราจะ หายไปกับห้องน้ำ
ทำไมอ่ะ คุณจะไปปลดทุกข์ในห้องน้ำเหรอ
ไม่ใช่ เพราะเฟรดเข้าห้องน้ำหญิง
ฮะ เฟรดดี้เป็นเกย์
ไม่รู้นะ ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเฟรดดี้เขาถึงเข้าห้องน้ำหญิงนะ
ไม่ไม่เฟรดดี้เขาไปยืนหน้าห้องน้ำหญิงนี่
ไม่ เขาอยู่ในห้องน้ำ เขายื่นหน้าออกมา ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่อย่างนั้นสิเออ
เฮ้ยมันมันสมควรที่จะเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ทอยเฟสอ่ะ ทอยเฟสต้องอยู่หน้าน้ำหญิง <laughs> เฮ้ย
นึกนึกสภาพ นึกสภาพแล้วอะไม่ว่านะไม่น่าไหวนะ คลิปนี้สงสัยสาววายแม่งอวยเลยเนี่ย
อ้วย
อวยใหญ่อะ
เฮ้ย แบตหกสิบแล้วนะเว้ย
อ้าวแบตหกสิบแล้วใช่ไหม ปิดเครื่องสิครับ
เฮ้ย เฮ้ยแรงเฮ้ยแรงเอาจริงๆนะแบตส่วนตัวผมก็เหลือหกสิบ
เอา เอาเอาจริงๆคืออยากถามว่าแบตสำรองอ่ะพันเปอร์
เซ็นก็ดีสิ เล่นแม่งทั้งวันทั้งคืน
นี่ขนาดไม่ทำอะไรนะปิดไฟด้านหน้ามันจะช่วยประหยัดมากกว่าเยอะเลยเนี่ย
งั้นดึงหลอดไฟออก
ไฟอยู่ไหนวะ
ควร
อืม เราควรใช้จักรยานในการรับชม
ไม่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 ควรใช้กันในการรับชม
เราควรจะเอามีเลือดแปะไว้ที่ผนัง
What what the fuck
อุ้ย
บอลบอลนี่
วันนี้ นี่เขา อะแชทกระเด้งขึ้นมาแชทเฮ้ย
ไม่ พูด
เดี๋ยว
อันไม่อันไม่ไหมเนี่ยว้า
เดี๋ยว อ้า ไม่ต้องนะเราจะ
ขอโทษนะพอดีว่า
เมื่อกี้นี้แชทเด้ง
ลืมปิดฮะลืมปิด
เราจะ
ขออภัยฮะ
อุ้ย ชิก้าจ๋าไปไหน
ชิกกี้จังชิกกี้ชิกกี้
ชิก้าจะก็คงไปหาพี่ชาย
ชิกกี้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 
เราตอนนี้มันก็ชิวๆไม่มีอะไรมากนะ
ไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วอะไรหรอกมั้ง
ไม่แล้วทำไมต้อง
อืม
ว่าชิก้าต้องอยู่
ถ้าเกิดว่าเล่นในโทรศัพท์เล่นนานแล้วเนี่ย ที่หกแล้วเนี่ย
โหคุณมาแคสในโทรศัพท์ผมนะฮะ คุณอย่าบ่นฮะ
นะตีห้าตอนนี้เราต้องสะสมแบตไว้ก่อน
เฮ้
ยังไม่หกโมงอ่ะเพราะเพิ่งจะตีห้า
อ่า นี่หน้าแบต
แล้วแบต แบตเขาเขาไม่ต้อนรับเราไงครับ
โอ้แม่งโคตรทำร้ายจิตใจ แบบประมาณว่าชิ อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ มิกกี้ มิก
ได้ยินเสียงเท้าเดินนะ น่าจะเป็นของบอนนี่ บอนนี่มานี่มาเคียวมาเรียกหามาเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  มองมองแรงมองแรง
มีมองแรงด้วยนะจุดจุดจุดมอง
ผมนี่กอดเพียว
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ตาย
ปิดดีครับ
หกโมงแล้วหกโมงแล้ว
อ๋อว่าทำไมค้าง ทำไมมันมาเอ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณมิกกี้ไปกดโดนอะไรมันออกไม่ได้ฮะ
อันนี้เอา เอา <laughs> มันเป็นกงจักรเลยเนี่ย
โหค้างเลยฮะเครื่อง
เราจะ
มาต่อคืนที่สองด้วยความ
อะ
โอ้
อ้า